ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เอาไหมครับ จะเคลียร์ใจไหมครับ
เคลียร์ใจไหมโอเคไปใส่นวมมีเรื่องกันมีเรื่องกัน ใส่นวมใส่นวม พี่เดี๋ยวผมเอา ข้างในนะไม่ได้ตรงนี้นะใจเย็นนะพี่ บนเวทีนะพี่บนเวทีนะพี่ เอาเลยเอาก่อนก่อนเลยพี่คนนี้ก่อนเลยคนนี้ก่อนเลย ใส่นวม พี่ครับเดี๋ยวไปทาวัตลินก่อนนะพี่ ผมขอนะพี่ไม่เอาไม่เอาข้างนอกนะพี่ผมขอนะ จบจบนะพี่ ต่อยจบเป็นพี่น้องกันนะพี่เราเคลียร์ใจกันนะพี่
มามามาเอาคนนี้มามาในเวทีมา มาพามาเลยพามาเลย
มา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  ไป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  ครับ มาทางนี้
ขอก่อนขอก่อนขอก่อน เป็นไงครับเป็นไง
แล้วตีกันอยู่ข้างนอกจับมาต่อยกันนี่เลย
ผมจะตีกันข้างนอก ก็เลยจับมาต่อยกันในรายการเลย
มาต่อยกันนี่เลย
โอเค
มีปัญหากันข้างนอกเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวพี่ ไลฟ์สดครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับค่อยๆเข้ามานะครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะดึงไปทางนู้นก่อน ไอเกมนะขอร้องนะ
ในเกมนะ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 
อันนี้จับมือจับมือ อย่าเพิ่งนะอย่านะ ใจเย็นมาเอาของต้องก่อนมาพี่โอ๊ตพี่วิทย์เข้ามาใจเย็นครับขอร้องใจเย็น ไปดิ
เดี๋ยวพี่
จับที่ไหนต้นนึงเหรอ
อยู่นี่พี่
ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายยังถ่ายยังผมถ่ายอยู่เมื่อกี้ ใจเย็นๆนะพี่ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ผมจะไม่ถามชื่อนะ คนนี้เขาเป็นพี่น้องเขามีเรื่องกันแล้วเขามีเรื่องข้างนอก ผมจะให้3 นาทีของพี่ เต็มที่นะพวกพี่เคลียร์ใจกันไปเลย เคลียร์ใจกันพี่อยากซ้ายกันซันเลยแต่ขอจบวันนี้ไปข้างนอกนะพี่ ข้างสนามไม่เอาเข้ามานะเนี่ยเดียวนะ เอาผม ใจเย็น
มานี่พี่ขมุมพี่ขมุมขมุมขมุม
แยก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 
ต่อยเสร็จแล้วอย่าเพิ่งให้ออกจากสนามนะ
ได้
เดี๋ยวจะไปต่อข้างนอกแล้วต้องเคลียร์ให้คนดูเนี่ยให้คนดูเป็นพยาน
ได้พี่ได้
ลูกมาไหวไหมเอาเลยเอาเลย
แยก เฮ้ย ไอ้บอกเขาหมดเวลาไวดิไอ้บอกเขาหมดเวลาไว
ไหวนะ ไหวไหมพี่ จะเอาต่อไหม จบดีกว่า จะไม่ออกฝั่งนี้ต่อไหมไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว
จบไหมมาเคลียร์ก่อนคุยก่อนคุยก่อนเร็ว ถอดนวมถอดนวม โอเคพี่พี่น้องกันพี่น้องกันนะ
ผมไม่รู้เรื่องอะไร
พี่น้องกันรักกันดีกว่า
ผมไม่รู้เรื่องอะไรแต่ขอโทษกันเถอะพี่ ขอโทษกันให้มันจบไปตรงนี้เราไม่มีอะไรแน่นอน พวกผมไม่รู้พวกพี่ทะเลาะอะไรกันมาแต่วันนี้ผมขอให้พี่จบแค่ตรงนี้แต่ข้างนอกผมก็ขอให้จบนะพี่นะพี่น้องให้แท้กันขอโทษกันนะพี่ขอโทษกันนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคอย่างน้อยมันดีขึ้นพี่
สุดยอดพี่สุดยอด
ไม่เป็นไรไป
สุดยอดละพี่เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยสุดยอดสุดยอด
สุดยอดพี่ ถ้าต่อยอีกเดี๋ยวเข้าไปอีก พี่น้องกันที่จบนะพี่นะ
อ่ะโอเคโอเค
ไม่ใช่จบปะเนี่ยพี่น้องกันเนี่ย
พวกเราเป็นสักขีพยานนะครับผม โอเคเยี่ยม
โทษค่ะพี่
โอ้สุดยอดมากครับ อันนี้พี่น้องกันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เป็นสองคนนะสองกันพี่น้องกัน
คนต่อยพี่น้องกันฮะ
โอเค